โอเค
สวัสดีครับวันนี้ทางร้านdeejangshop มีสินค้าใหม่นะครับมานำเสนอคือ Focus Shield นะครับเป็นฟิล์มที่ติด ป้องกันรอยอย่างดีเยี่ยม นี่นะครับ ดูที่กล่องข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างหน้า ข้างมีรูปปืนด้วย นะครับเรามาดูกันภายในว่ามีอะไรบ้าง นะครับเป็นฟิล์มคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่น นะครับผมก็จะมีตัว อันนี้ไว้สำหรับ เวลาขั้นตอนในการติดตั้งนะครับ เราเปิดดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง คือฟิล์มชนิดนี้เนี่ยจะป้องกันรอยขีดข่วนได้อย่างดีเลยเป็นฟิล์มที่ติดข้างหลังของ iPad นะครับผมเพราะบางคนไม่อยากใส่เคสหรือว่าถึงจะใส่เคสก็ตามก็มีโอกาสที่ทำให้iPad ที่เราซื้อมาราคาแพงๆเนี่ย มีโอกาสเป็นรอยได้นะครับ มาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของแน่นอน
น้ำยา
ฟิล์ม ต้องมีด้วยอยู่แล้ว นะครับผมแล้วก็น้ำยาในการติดฟิล์มตัวนี้ แล้วก็ผ้าเช็ดทำความสะอาด นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการขั้นตอนการติด นะครับ ลองดูเลยนะครับขั้นตอนการติด ก็ ลอกฟิล์มนี้ออกก่อน
แกะออกก่อนนะคะ
จะแกะออกหมดเลยแกะออกเลย แกะออกไปเลย
ค่อยๆดึงออก
จ้ะ
เนื้อฟิล์มก็จะ เหนียวๆนิดนึง เหมือนแบบแวบเครื่อง
ใช่ก็ใช้น้ำยาเนี่ยเดี๋ยวลองเทสน้ำยา ฉีดใส่มือคุณแม่ก่อน แม่คุณ
ทีนี้เราก็จะฉีดลงบนฟิล์มนะคะ ฉีดอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัว ฉีดให้มันชุ่มๆไปเลย โอเค ทีนี้เราก็จะมาติด
ฉีดที่มือได้ไหม
ฉีดที่มือเพื่อไม่ให้มันเหนียว ไม่เป็นไรค่ะ ทีนี้เราก็จะติดแล้วนะคะ วางลงไปก่อนนะคะ ก็ค่อยมา จริงๆมันสามารถขยับได้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ค่อยๆ
ก็เน้นตรงส่วนของรูกล้องหน่อยนะครับ ให้ตรง
เดี๋ยวเราค่อยมาไล่
ใช่
วางไปก่อน ตรงนี้เราก็ขยับนิดนึง แล้วทีนี้แผ่นนี้
ครับ ก็จะมีแผ่นนี้ไว้สำหรับรีดนะครับ แต่ทีนี้ ลองดูนะครับ
ไล่ ติดง่ายมากค่ะ ติดไม่ยาก นิดนึง ค่ะ โอเค ทีนี้เราก็จะหายห่วงในเรื่องของ รอยที่เกิดบนหลัง iPad เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนนะคะ มาสั่งไว้ อยากได้ฟิล์มกันรอยข้างหลังของ iPad ทีนี้เราก็มีมาให้ลูกค้าแล้ว ไล่ออกฟองออกไป ค่อยๆไล่อย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ปิด
ติดง่ายมากครับ
ไล่เอาฟองอากาศออกให้หมด ปึ๊บ ปึ๊บ จริงๆ ถ้าลูกค้าอยากซื้อไปติดเองก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจ ก็ให้ทางร้านติด
เก็บตามมุมเก็บตามขอบทิ้งไว้สักพัก
เราก็จะทิ้งไว้
โอเค เนี่ยครับ ง่ายได้ ง่ายได้มาก ก็จะสามารถปกป้องรอยของเรา
สวยงามมาก
เห็นไหมฮะสวยงาม
ค่ะ
โอเคนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ มาสอบถาม ได้ที่เนี่ยครับ เห็นไหม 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 deejangshop นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ไหนขอดูเรียวตั้งเลย